เมื่อเวลาผ่านไป มนุษย์พัฒนาเทคโนโลยีด้านการจุดไฟต่อเนื่อง จากไฟแช็กไฮโดรเจนมาเป็นแบบใช้น้ำมันก๊าซ และในที่สุดกลายเป็นไฟแช็กโลหะขนาดเล็ก แบบที่เราคุ้นเคยในปัจจุบัน อย่างเช่นซิปโป ที่โด่งดังในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองหรือแบบแก๊สบิวเทน ที่เราใช้กันทุกวันนี้ น่าสนใจใช่ไหมครับ ว่าของที่ดูซับซ้อนกว่า กลับถูกคิดค้นได้ก่อนของที่เรียบง่ายกว่า มันแสดงให้เห็นว่า ความเรียบง่ายไม่ได้หมายความว่าจะเกิดก่อนเสมอไป บางครั้งมันคือผลลัพธ์ของการเรียนรู้จากความซับซ้อนนั่นเอง ดังนั้น ครั้งหน้าถ้าเพื่อนของคุณบอกว่า ไม้ขีดไฟต้องเกิดก่อนสิ คุณก็สามารถตอบกลับไปแบบมั่นใจได้เลยว่า จริง ๆ แล้วไฟแช็กเกิดก่อนตั้ง 4 ปีนะ เพราะเรื่องนี้พิสูจน์แล้วว่า บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นสามัญสำนึก อาจจะไม่ตรงกับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เสมอไปครับ และนี่คือเรื่องราวในวันนี้จากช่องสงสัยแต่ได้คำตอบ ถ้าคุณชอบเรื่องราวความรู้สนุกๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ที่จะมาคลายข้อสงสัยรอบตัวให้คุณอีกเช่นเคย เพราะที่นี่คือ สงสัยแต่ได้คำตอบ